สวัสดีค่ะ มินาซัง คอนนิจิวะ เนตตี้รักคุรักคุค่ะ นี้นะคะก็ตามหัวข้อเรื่องนะคะ แฟนญี่ปุ่นดีดี คุณภาพชีวิตสูงปี๊ดเลย จริงหรือเปล่า คือทุกคนเนี่ยนะคะตั้งแต่ทราบว่าเน็ตได้แฟนญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะแบบคิดกันเลยว่าเออ แฟนต้องเปย์แน่ๆเลย พอรู้ว่าเป็นคนญี่ปุ่นปุ๊บทุกคนแบบฮะโหดีจังเลย มีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วแบบ ดียังไงอะ <laughs> ดีตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย คนญี่ปุ่นก็ ก็ก็เป็นผู้ชายเหมือนกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เราก็มารู้คำตอบกับคำถามต่อมานะคะ เออแฟนเนี่ยให้เงินใช้หรือเปล่า แฟนเลี้ยงดูดีไหม ได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ต้องบอกตรงๆนะ ตอนที่เจอคำถามอันเนี้ยนะรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากคุยเลยอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาคิดแบบนี้วะอะไรอย่างเงี้ยว่าผู้ชายจะต้องมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึก <laughs> ก็แบบ นิดนึง แต่พอเจอบ่อยๆจนมันชินแล้วอะเออ คนเขา เขาคงคิดแบบนี้จริงๆเนาะว่าแบบได้แฟนญี่ปุ่นแล้วต้องแบบเลี้ยงดูอะไรอย่างงี้จริงๆอะ ฝั่งญี่ปุ่นอะถามไหมก็ไม่ค่อยนะ เพราะว่าคนคนไทย ก็ไม่ค่อยนะ เพราะว่าคนไทยในญี่ปุ่นก็จะแบบเหมือนรู้แล้วว่าการคบกับคนญี่ปุ่นเป็นยังไงก็เขาก็เตือนเราเนาะว่าให้เราอะเคลียร์เรื่องเงินกับแฟนให้ ให้เคลียร์ตั้งแต่แรกไม่งั้นมันจะมีปัญหาในอนาคต ซึ่งตรงนี้นะก็คิดว่าต้องขอบคุณเขานะคะ เพราะว่าการคุยเรื่องเงินเนี่ยนะคะ มันก็ถือว่าเป็นการวางแผนครอบครัวอย่างหนึ่งเนาะคุยกันแบบ มีหลักการนิดนึงนะ ไม่ใช่แบบว่าเออขอแบบ ปล้นเขาอะไรอย่างเงี้ยคราวนี้นะคะนั่นก็จะมาตอบคำถามหลายคนแล้วก็อาจจะ และเพื่อนๆเองก็อาจจะสงสัยนะว่าแฟนคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเลี้ยงเราจริงๆหรือเปล่านะคะคำตอบของแนทก็คือไม่ได้ให้นะคะแล้วก็ถามว่าเสียใจไหมไม่เสียใจนะที่แฟนไม่ได้ให้ตังค์เพราะว่าเราก็คุยกันแล้วนะว่า เออถ้าเราแต่งงานกันเนี่ย แฟนไม่ไม่ได้ให้เงินเราแต่เราอ่ะจะทำงานนะซึ่งเราก็ต้องทำงานให้ได้เกินระดับ ภาษีอะค่ะก็คือเรื่องภาษีอะเราต้องศึกษาให้แม่นนะถ้าเกิดสมมติรายได้เราเกิน เส้นนี้ปุ๊บเราต้องเสียภาษีเยอะอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องศึกษาให้ดีนะคะแต่ถ้าเกิดเรามีรายได้อยู่ประมาณ แปดหมื่น เยนต่อเดือนอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ต้องเสียภาษีส่วนบุคคล ประกันสังคมแล้วก็เงินบำนาญญี่ปุ่นเนี่ยเขาให้จ่ายทุกคนนะคะถามว่ามีคนไม่เอาไหมมีนะแต่แบบ ส่วนใหญ่จะบังคับอะค่ะว่าให้ให้เอานะประกันสังคม มีก็ดีนะประกันสังคมเวลาเราไปโรงพยาบาลแล้วก็จ่ายแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะ สรุปก็คือแนทกับแฟนก็ตกลงกันนะว่า เออแนทไม่รับเงินเขานะ แต่แนทจะขอทำงานเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ต้นเลยที่เรารู้จักก่อนที่เรารู้จักกับแฟนจนมารู้จักแล้วก็จนแต่งงานเนี่ย เราก็ทำงานของเรามาตลอดแล้วเราก็ เออมีเงินเดือนมีโบนัสมีค่าคอมมีค่าอะไรเพิ่มเติมนะ บางเดือนก็ได้มากกว่าเขาด้วยซ้ำนะคะ ภาษีอ่ะก็คือเน็ตก็จ่ายเหมือนเดิมเลย เหมือนตอนยังโสดเลยก็จ่ายแบบเต็มๆเลยประกันสังคมก็ เข้ากับบริษัทนะคะ แล้วก็เงินบำนาญก็จ่ายเองส่วนของแนทไม่อิงกับแฟน ส่วนตัวนะแนทคิดว่าแนทไม่รับเงินจากสามีแต่แนทขอออกไปทำงานดีกว่า เพราะว่าเอ่อตอนนั้นน่ะที่แนท จนถึงตอนนี้นะก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังมีไฟอยู่ ตอนที่แต่งงานก็คือตอนอายุ ยี่สิบแปด นะคะ จนถึงปัจจุบันนะก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังมีไฟ เราอยากจะใช้ เราอยากจะใช้ความรู้ที่ตัวเองมี แล้วเราอยากจะออกไปดูโลกภายนอก อยากจะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เจอคนแบบใหม่ เจอนวัตกรรมใหม่ๆข้างนอก มันดีกว่าอยู่ในบ้านที่แบบ ไม่ได้อะไรเลย แล้วอยู่คนเดียวคุยกับผนังกำแพงฝ้า คุยกับใครดี ไม่มีคนคุยอะถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีลูกนะอะถ้ามีลูกมันก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้ามีลูกมันก็แบบเออมันเป็นหน้าที่เราต้องทำตัวเป็นแม่ เราต้องดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าแนทมีลูกแนทก็คงจะต้องกลับมานั่งคุยกับสามีใหม่ว่าแนทอะไม่มีเงินแล้วแฟนจะ เอ่อดูแลค่าใช้จ่ายยังไงนะคะ ช่วงนี้เองอะต้องบอกตรงๆว่าสถานการณ์ของโควิดเนี่ยมันรุนแรงมาก บริษัทแฟนแนทก็แบบ จะเรียกว่าปิดตัวก็ไม่เชิงอะนะ เออเพราะว่าแบบพนักงานก็ต้องต้องแบบให้เขาออกอะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่เชิงให้เขาออกเขาออกเองอะนะเพราะมันไม่มีงานให้ทำก็สถานการณ์แฟนก็ไม่ค่อยดีอย่างแนทเนี่ยเป็นล่ามฟรีแลนซ์นะคะแล้วก็แบบเป็นไกด์งานของแนทส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับคนต่างชาติทั้งหมดเลยแล้วตอนนี้พอเจอโควิดอะ แนทก็ไปไหนไม่ได้แล้วจะขอแฟนนะคะ ไปทำงานที่ร้านยาเหมือนเดิมก็คือแนทเคยมีงานพาร์ทไทม์ที่ร้านยาเนาะแนทจะขอออกไปทำงานเหมือนเดิมแฟนก็ไม่ให้เพราะว่าที่ญี่ปุ่นสถานการณ์ก็ถือว่ายังจะน่าเป็นห่วงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นแฟนก็เลยไม่อนุญาตให้ออกไปค่าใช้จ่ายอะไรอย่างเงี้ย เราทำยังไงคะก็ บ้านแนทเนี่ยนะคะพวกค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าที่พักแล้วก็ค่าของใช้ต่างๆพวกแชมพูเอ่อแชมพู conditioner ของใช้จำเป็นในบ้านนะคะพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้าแฟนเนี่ยเป็นคนซื้อเป็นคนจัดการทั้งหมด ส่วนค่าอาหารเนี่ยเป็นคนจ่ายนะคะ ก็ค่าอาหารเราจะกินเยอะกินน้อยก็แล้วแต่เรา ถ้าเรามีน้อยอย่างช่วงเนี้ย <laughs> มีน้อยมากก็แบบประหยัดสู้ตายเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เป็นโควิดเนาะแนทก็ไม่ได้ทำงานนะ แต่ว่าแนทก็ยังมีร้านออนไลน์อะค่ะ ก็คือส่งของจากญี่ปุ่นไปขายที่ไทยนะคะ แล้วก็ส่งไปให้คุณแม่ขาย แล้วก็เป็นรายได้เสริมให้แกนะคะ ก็ <laughs> ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ สามารถเข้าไปชมกันได้ที่ Shopee Life in Japan นะคะ หรือถ้าใครสนใจสินค้าจากญี่ปุ่นนะคะเอ่ออนิเมะรถยนต์เครื่องสำอางเลยนะคะ ก็ไปที่ Japan to You นะคะ เป็นเพจของแนทเองทำมานานแล้วนะคะ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ และก็ที่เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลนี่คือข้อตกลงระหว่างแนทกับแฟนนะคะ แต่ว่าครอบครัวคนอื่นๆเขาก็มีแบบที่สามีให้เงินภรรยาอยู่นะ ถึงแม้แบบบางครอบครัวเขาไม่มีลูก แต่ว่าภรรยาเป็นแม่บ้านเต็มตัวอย่างเงี้ยไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้าน เขาก็รับเงินเดือนจากสามีแล้วก็ดูแลบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันแล้วแต่คนนะ ยังไงนะคะแนทก็อยากให้ลองฟังข้อมูลจากหลายๆคนนะแนทเชื่อว่าตอนนี้มียูทูบเบอร์ที่เป็นแม่บ้าน แล้วก็ยูทูบเบอร์คนไทยในญี่ปุ่นน่ะเยอะอยู่ ก็ไปไล่ฟังของแต่ละคนนะคะ แล้วก็ลองเอามาปรับใช้ให้เข้ากับเพื่อนๆดูนะคะ ยังไงเนี่ยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่ชมคลิปมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างไว้ได้นะคะ ถ้าแนทพอจะตอบได้ก็จะไปตอบให้ หรือถ้าหัวข้อไหนน่าสนใจแนทก็จะเลือกมาพูดมาแชร์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย มาตาเน่。